โอ้ยเจ๊ดังครับ
จ้า วันนี้วันพระใหญ่นะคะทุกคน นั่งรอใส่ใส่บาตรจ้าทุกคน ตักบาตรเทโว วันนี้วันออกพรรษานะคะทุกคน วันนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนานะคะ รอตักบาตรกันจ้าทุกคน นะคะ วันนี้วันพระวันออกพรรษานะคะทุกคน วันส่งท้ายเข้าพรรษาวันสุดท้ายแล้วนะคะ มีแต่คนสวยๆนะคะทุกคน รอ นั่งรอใส่บาตรกันนะคะทุกคน นี่ มากันเยอะมากจ้าทุกคน ยังมาไม่หมดจ้ารออยู่นะคะทุกคน รอตักบาตรกันจ้า นี่นะคะทุกคนเริ่มใส่บาตรกันแล้ว พระลงมาแล้วนะคะทุกคน สาธุสาธุนะคะ ใส่บาตรกันจ้าทุกคนเอาบุญด้วยกันนะคะ จ้า นี่นะคะทุกคนบรรยากาศวันออกพรรษาวันนี้นะคะ
วันเพ็ญเด่นพระจันทร์ออกพรรษา
นี่นะคะ ทุกคน คนมากันเยอะมากนะคะ
จากสวรรค์ลงมา
วันนี้วันสำคัญนะคะ
บันไดแก้วแวววับลังบา
ปีละครั้งนะคะตักบาตรเทโวจ้าทุกคนจ้า
ทา บันไดคมมา
นี่นะคะ
แต่ห้อมล้อมกลมด้วยเทวดา
ชาวบ้านนะคะมารอใส่บาตรตักบาตรเทโวนะคะทุกคน
ถึงมันสังจากสภา
นี่เด็กๆก็มากันนะคะ
อยากเพื่อนพระสุธาเป็นเวลา
วันนี้วันสำคัญนะคะ วัน วันนี้วันสำคัญนะคะ
รุ่งแสง
ปีละครั้งนะคะทุกคน
ดูแล้วตาวิสั
นี่อยู่ข้างในศาลา
ยเป็นบันได
ยังไม่เข้ามานะคะทุกคนคนก็จะประมาณนี้นะ
สา เด็จโลก
แต่ว่าตักบาตรอยู่ข้างนอกยังไม่เสร็จนะคะทุกคน
วา ล บันได
ก็จะเข้ามา
เป็นเชิงกา
แบบนี้นะคะ เข้ามายังไม่หมดนะคะทุกคนหาที่นั่งรอนะคะ
เสด็จมา เทพได้ชา
คนใส่เสร็จก็จะเข้ามารออยู่ข้างในนะคะ
ที่ตั้งกา พระยากรพระ
วันนี้วันสำคัญนะคะทุกคนสาธุนะคะ
รถก รกรา บวันทา